อันนี้ช่างโจ๊กตัวจริงสั่งสินค้าจากเพจช่างโจ๊กตัวปลอมก็โดนตัวเองแกง อันนี้เป็นสินค้าที่ผมโดนหลอกจากในเพจนะครับผมหลังจากที่มีมิจฉาชีพนะครับผมเอาคลิปของผมไปหลอกขายตู้เชื่อมเลเซอร์นะครับ200,000 กว่าบาทมันขายในราคา 1,750 บาท ผมก็ลองสั่งมาดูนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็มันเอาคลิปของผมไปนะครับผมไปเปิดเพจอะประมาณ 10 กว่าเพจนะครับรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเครื่องเชื่อมเลเซอร์นะครับ <laughs> เรียบร้อย <laughs> หัวแรงบัตรกีในราคาแค่ไม่น่าเกิน 200 อันนี้ช่างโจ๊กตัวจริงนะครับผม แล้วก็สั่งสินค้าจากเพจช่างโจ๊กตัวปลอมก็โดนตัวเองแกง <laughs> เรียบร้อยครับผม 1,750 บาทนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปผมนะครับ ขายตู้เชื่อมนะครับ ในเพจอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เพจช่างโจ๊กลำปางนะครับ อย่าไปสั่งนะครับผม เพราะว่าท่านก็จะได้แบบนี้ ผมไม่อยากเปิดนะ เปิดแล้วช้ำใจ <laughs> ตู้เชื่อมเลเซอร์จริงๆอ่ะราคาหลักแสน